สิบโมงครึ่งแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าแดดมันยังเขาเรียกอะไรนะคะ หมอกยังไม่ไปหมดนะคะ ภูเขาตรงนี้หายไปเลย แต่ว่าวันนี้แดดออกนะ ก็ชื่นใจ <laughs> เห็นแดดออกแล้วก็คือชื่นใจแค่นี้ค่ะ สภาพอากาศตอนนี้นะคะ เย็นนะทุกคน ก็รอดูประมาณสัก สิบเอ็ด หรือเที่ยงนะคะ รอดูว่าหมอกมันจะจางลงไหมนะคะ นี่สภาพนะคะวันนี้ วันจันทร์ที่ สิบสี่ นะคะ พรุ่งนี้เงินเดือนออก ไปดูวันที่มาแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์ที่ สิบสี่ นะคะ ทุกคน เมื่อเช้าก็คือหมอกหนามากนะคะ มาตอนนี้ก็คือ สิบโมงครึ่งแล้ว ยังมีหมอกอยู่ทุกคน ก็ยังแบบภูเขาหายไปครึ่งลูกนะคะ <laughs> ชอบก็แบบโอ๊ยเนาะ บรรยากาศมันเริ่มเข้ามาแล้วค่ะ ใครที่อยากมาสัมผัสความเย็นนะคะ เย็นแบบสดชื่นอะมาได้เลยนะคะ เดือนตุลาคมนี้นะคะ ทุกคน แต่ถ้าใครไม่เข้ากับฤดูหนาวเนี่ย ไปอยู่บ้านเราดีกว่า ของช่อนี่ก็คือผมร่วงนะคะ ถ้าเกิดว่าเข้าหน้าหนาวแล้วว่าผมจะร่วงเพราะว่าเวลาเข้าหน้าหนาวอ่ะช่อจะอาบอ่าเราจะอาบน้ำร้อนคนที่อยู่ต่างประเทศเท่านั้นที่จะรู้นะคะ ว่าสภาพมันเป็นยังไง คือสระผมเย็นไม่ได้เลยทุกคน คือมันจะช็อกตายได้นะคะ อันนี้คือตัวช่อนะสำหรับบางคนอาจจะสระผมได้นะคะ มาค่ะ วันนี้วันที่ สิบสี่ วันที่ สิบสี่ วันจันทร์ที่ สิบสี่ ตุลาคมนะคะ ช่อก็ได้สอนน้องใหม่นะคะ ห้าคน ซึ่งเราตอนแรกอะช่อคิดว่าน้องๆเป็นอ่า praktika เป็นนักศึกษาฝึกงานนะคะ เป็นคนมาฝึกงาน เป็นนักศึกษาฝึกงานเนาะ praktika นะคะ แต่จริงๆอะมันไม่ใช่ทุกคน เป็นนักไอเป็นพนักงานใหม่นะคะ ซึ่งช่อมีคำถามในใจนะว่า เอาพนักงานมาฝึกงานเยอะขนาดเนี้ย แล้วทำไมถึงเอาช่อออกนะคะ คือมันมีคำถามในใจทุกคน คือเราเป็นพนักงานประจำแต่ว่ามาเอาเราออก แต่ว่ามาฝึกพนักงาน extra แทนเนี่ย วันนี้ช่อได้สอนงาน ห้า คนนะคะ ตอนนี้ก็คือให้ทุกคนพักน้อยก่อน พักน้อยประมาณ สิบ นาทีนะคะ จริงๆอ่ะ การทำโรงแรม การทำห้องที่โรงแรมนะคะ ที่ประเทศสวีเดนอะถ้าเกิดว่าทำห้องเสร็จห้องนึงอ่ะ ทุกคนจะได้พักน้อยนะคะ ยืนพักน้อยประมาณ ห้า นาทีนะคะ ก็คือยืดเส้นยืดสายนะคะ ทุกทุกทุกห้องอ่ะ พักน้อย ห้า นาทีนะคะ ช่องเลยแบบโอเคพักไปเลย สิบ นาทีเดี๋ยวช่อจะมาอัดคลิปก่อน <laughs> ซึ่งช่อเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้นะคะ คือเราก็ถามเพื่อนร่วมงานอ่ะเขาเรียกว่าคุยกันนะคะ เราก็ถามเพื่อนร่วมงานว่า เออทำไมทำไมเขาเอาพนักงานเอ็กต้าน่ะเข้ามาเยอะจังนะคะ เขาก็บอกเอออันนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันต้องไปถามหัวหน้า ซึ่งเราก็ไม่อยากจะถามหัวหน้านะทุกคน เขาก็บอกว่าเป็นอ่าถ้าถ้าชอบไปถามหัวหน้าน่ะคำตอบที่ได้มาก็อาจจะเป็นว่าเอ่อฝึกพนักงานเอ็กต้าไว้เผื่อเราต้องการพนักงานแล้วเราสามารถเรียกได้อะไรอย่างเงี้ย แต่คุณเอาเราออกไงเราก็แบบมีความบางทีก็มีความแบบว่าเหมือนเขาลำเอียงนะคะ เหมือนเอาพนักงานออกแล้วเก็บพนักงานเอ็กต้าไว้ ถามว่าจ่ายเยอะไหม ถ้าพนักงานเอ็กต้าห้าคนนะ เท่ากับเงินเดือนช่อเลยนะคะ ทุกคน ถ้าถ้าทำงานเดือนหนึ่งนะคะ ทำวันอาทิตย์ละสามวันอะเท่ากับเงินเดือนช่อเลยนะคะสามคนไอ้ห้าคนเนี้ยช่อก็เลยแบบอืมก็นั่นแหละเนาะเพราะว่าพนักงาน extra นะเขาจะบวก semester บวกเวลาพักร้อนไปด้วยนะคะประมาณ สิบสองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คือพักร้อนนั่นแหละค่ะทุกคนเราก็แบบมีความมีความอยากถามมีความมีความแบบน้อยใจมีความอยากถามหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยเอาเราออกแต่เอาพนักงาน extra มาฝึกตั้งห้าคนอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็นั่นแหละค่ะวันวันนี้ก็คือแบบ อืมมีความ น้อยเนื้อต่ำใจนิดนึง <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรเขาให้ฝึกก็คือฝึกนะคะเพราะว่าเราคิดว่าเราคิดแล้วแหละว่าที่ใหม่มันต้องดีกว่านี้นะคะที่เก่าไม่โอเคที่ใหม่เราต้องดีกว่านี้คิดเราอะคิดเองนะคะ ไม่เป็นไรอันนี้มาบ่นมาระบายนะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนก็ทำคลิปแค่ คลิปสั้นนะคะไม่ถึง ไม่ถึงเจ็ดนาทีไม่ถึงห้านาทีนะคะก็พยายามจะทำคลิปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าบางทีเวลาชอบไม่มีเวลาอย่างเงี้ย สอนน้องใหม่ด้วยทำงานทุกวันด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะแอบแอบมาอย่างเงี้ยทุกคนปิดประตูแล้วก็แอบคุยอย่างเงี้ยก็พยายามที่จะแบบว่าส่งส่งคลิปให้พี่ยูนะคะทุกๆวันทุกๆทุกๆวันทุกๆไอ เขาเรียกอะไรนะคะไม่ให้ขาดสายเนาะเพราะว่าบางทีชอบไม่มีเวลาชอบก็คือแบบปล่อยเลยไปเลยบางทีก็สี่ห้าวันบางทีก็อาทิตย์นึงบางทีก็ครึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้คือพยายามนะคะพยายามที่จะแบบว่ามาส่งงานให้พี่ยูนะคะพี่มาส่งงานให้พี่ยูทุกๆวันนะคะโอเคค่ะทุกคนขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายๆคนนะคะไปละไปสอนงานเขาต่อ